บรรยากาศของการถวาย
นี่
สลากภัตสลากภัต
นี่ ไหน มานี่เลย
สลากภัต
ไปที่พระอาจารย์นั้นเลย นั่งเลยโยมติดออกไว้หน่อยพระคุณเจ้าติดไปที่ออกหน่อยโยมไม่ได้เห็น
92ไปโน่น
ไปที่โน่นเบอร์77ถึง108ที่ด้านบนหมดนะโยมนะ
92 92 92
ด้านบนด้านบน
พระอาจารย์92ไหน
นี่ด้านบนนี่
นะบรรยากาศนะ
บนอาสน์บนอาสน์
ถวายสลากภัต สลากภัตสลากภัต สลากภัตตานี้
ถ้าท่านใดไม่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์นี่ จะถวายรูปไหนก็ได้นะถ้าไม่มีเบอร์นะ เพราะว่าเบอร์สับสนหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงแจกรอบสองนะ อาจจะหายากนิดนึง98พระอาจารย์ การ98
เดี๋ยว อะไรตามไปโยมตามไปเลยนะ
สลากภัตสลากภัต
เอกตามอาจารย์เอกไปแล้วท่านไปบอกแล้วตามอาจารย์เอกรักไป อาจารย์รักไปแจกให้ท่านแจกท่านไปบอก ตามอาจารย์เลย
98
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน ด้านบน
สลากภัตนะบรรยากาศถวายสลากภัตวันนี้
โยม ที่มาใหม่ไม่จับฉลากก็ถวายที่ไหนก็ได้โยมที่เพิ่งมาถึง ถ้ายังไม่ได้จับฉลากหรือจะจับฉลากก็ได้ ถ้ายัง
หาอยู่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 นะ
พระอาจารย์เอก ตามพระอาจารย์เอกลักษณ์ไปท่านโยมนั่นนะท่านยืนชี้ให้ไปตามลำดับ อะไรก็ดูเป็นโตว่าเอาไหนเป็นโตด้วย
บรรยากาศบรรยากาศถวายสลากภัตวัดสุวรรณประสิทธิ์กรุงเทพมหานครวัน อาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะ สลากภัต ถวายน้ำ
บางทีเราจะนึกว่าเอ๊ะ
ถวายน้ำถวายน้ำ
ทำไมไม่เตรียม
น้ำอะไรเอ่ย น้ำผึ้งมะนาวด้วยถวายเลยถวายเลย
ว่า
ได้เลย
สุดท้ายเลยก็อยู่
สลากภัตนะสลากภัต
นะก็เท่ากับว่า ปีนี้
ฉันเพลสลากภัตแล้ว
เลยนะ
นี่ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์กรุงเทพมหานครนะ
10 รูป นะครับ 110 รูป 110 นะ 110 รูปกันแล้วกันก็ต้องขอขอบคุณนะ ขอบคุณแล้วก็ขออนุโมทนาแก่บรรดาแม่
วิยุ ฉัน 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 ฉันอะไรบ้าง
หวานข้าว
ฉันเผื่อด้วย
มาถวายในวันนี้เป็นวันที่
ฉันแล้ว ฉันแล้ว
เราท่านทั้งหลายได้ทราบกันดีแล้วว่าวันนี้เป็นวัน
ญาติโยมก็รอทำบุญนะ บรรยากาศ บรรยากาศ ถวายสลากภัต วัดสุวรรณประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร วันที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567
วันนี้เป็นต้น